เลื่อนไปเจอเห็นเขาทำขนมปังไส้โยเกิร์ตก็เลยลองอยากทำตามดูมั่งฮะ ซึ่งวิธีการทำและขั้นตอนก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ แถมยังอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วยนะฮะ ซึ่งขั้นตอนแรกเราใช้ขนมปังแบบแผ่นชนิดบางนะครับ ตัดขอบออกให้หมดนะฮะแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ตัดแบ่งเป็น 4 ชิ้นแบบนี้นะฮะ ใช้โยเกิร์ตมาทาเป็นไส้แบบนี้นะครับ จะเป็นรสอะไรก็ได้ที่ชอบนะฮะ ส่วนผมใช้รส original นะครับผม ตอกไข่ไก่ 2 ฟองนะฮะ แล้วก็น้ำตาลหล่อฮังก๊วย 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้นะฮะนำขนมปังไส้โยเกิร์ตที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุบไข่แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็นำเข้าหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะ อันนี้ก็ฉีดน้ำมันก่อนนะครับผม ซึ่งเราก็จะได้ประมาณ 8 ชิ้นพอดีนะฮะ ปรับความร้อนไปที่ 180 องศา แล้วก็ใช้เวลา 8 นาทีนะฮะ อันนี้ผ่านมา 7 นาทีนะครับ แค่นี้ก็หอมน่ากินมากแล้วนะฮะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนมปังไส้โยเกิร์ตของผม ที่ต้องบอกว่าแค่เปิดออกมาก็หอมน่ากินมากแล้วนะฮะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะนี่ มีความเปรี้ยวความหวานแล้วก็ ความกรอบของขนมปังพอดีเลยนะฮะ อร่อยครับ